เรียบร้อยค่ะ มาหนึ่งสองสามค่ะ หนึ่งสอง สอง
เมื่อช่วงเที่ยงวันที่ สิบหก กรกฎาคม ที่ลานอเนกประสงค์ชั้น สี่ หน้าห้องทัพพระยา ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยา พร้อมคณะทำงานและผู้ช่วยเลขานุการนายกเมืองพัทยา สมาชิกสภาเมืองพัทยา ร่วมมอบข้าวสาร ไข่ไก่ และข้าวกล่อง จำนวน ยี่สิบ ชุด ให้กับพนักงานแม่บ้าน และช่างไฟฟ้า คนละ หนึ่ง ชุด ซึ่งในวันนี้ได้รับการสมทบทุนสนับสนุนจากนายศุภวิชญ์ เจริญลาภ และนางสาวกนกลักษณ์ จงจิตเวชกุล ผู้บริหารโรงน้ำแข็งบัวขาว โดยนายวุฒิศักดิ์ รองนายกเมืองพัทยา ยังได้ร่วมสนับสนุนทุนทรัพย์ส่วนตัว มอบข้าวกล่องมื้อเที่ยงให้อีกคนละหนึ่งกล่องด้วย ทั้งนี้นายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ รองนายกเมืองพัทยากล่าวว่า การมอบข้าวสารและไข่ไก่ให้กับแม่บ้านและช่างไฟเมืองพัทยา เป็นสิ่งที่ผู้บริหารเมืองพัทยาได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน เพื่อเป็นการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และเป็นขวัญกำลังใจแทนคำขอบคุณที่ได้ตั้งใจทำงานกันอย่างด้วยดีเสมอมา และขอให้ช่วยกันดูแลความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของอาคารศาลาว่าการเมืองพัทยาให้ดีต่อเนื่องยิ่งขึ้นไป
เรียบร้อยค่ะ ค่ะหนึ่งสอง ค่ะ เรียบร้อยค่ะ มาหนึ่งสอง โอเคสองสามค่ะ ค่ะ หนึ่งสอง เรียบร้อยค่ะ หนึ่งสอง
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.